ตอนนี้เราอยู่ที่สยามนะคะคลินิกนี้มาแบบง่ายมากก็คือสยามสแควร์แหละ
คือจะลง บี เอส สยามก็ได้หรือลงสนามกีฬาแห่งชาติก็ได้
ลงมาปุ๊บเดินมาตรงมาแบบประมาณ
ร้อยเมตรมั้งไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยอีดอกคำในคอนโดอย่างงี้นะคะ
เดินกี่คืบ
น่าเป็นคืบเหรอ
ใช่
ถึงแล้วนะคะก็คือเมโกะบีฟิลนะคะ
แม่ไม่โกรธหรอไม่โกรธมันแพงนะเท่าที่รู้มา
เมโกะจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ high-end นะคะแต่นี่คือเมโกะบีฟิลเป็นแบรนด์แบบ sub ของเมโกะอีกทีนึง
อ๋อ
คือที่นี่เน้นเรื่องฉีดมากๆเหมาะกับแม่มากๆนะคะ
ยกนี่ปะ
สามารถยกขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยและที่จริงที่เนี่ยหมอเก่งด้วยเดี๋ยวจะพาไปแนะนำหมอข้างในอ่ะเดินตามมาก่อน
อ่ะได้
สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้องๆพนักงานต้อนรับนะคะเดี๋ยวให้เขาแนะนำโปรโมชั่นช่วงนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะก็จะมีโบท็อกกราฟค่ะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ HIFU สามร้อยช็อต สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ ไอ วี ค่ะ คือตัวขายดีเลยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ
ไอ วีคืออะไรคะอยู่คะ
ค่ะ เป็นวิตามินผิวค่ะช่วยแบบในเรื่องของผิวขาวดีท็อกผิวเนี้ยค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ
ตัวโปรโมชั่นฟิลเลอร์นะคะ ก็จะเป็นของเกาหลีนิวมิสค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือจาก
ค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อย ลดเหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ แล้วก็เป็นตัวเกรดพรีเมียมเลยก็จะเป็น
อืม
Restylane จากสวีเดนค่ะ
ฮะ
แล้วก็ Juvederm จากอเมริกา
ค่ะ เราจะไปเดิม
ใช่ค่ะ ราคาก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
กล่องคนนี้ไม่กี่ซีนะ
กล่องตัวนี้หนึ่งซีซี
อ๋อก็คือตักกล่องโบท็อกเท่าไหร่นะคะคือตอนนี้เพื่อนอยากโบท็อกมาก
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบคือตรงไหนคะ
ก็คือได้กรามค่ะ
กี่ unit คะ
คุณหมอประเมินตามปัญหาของลูกค้า
และฉันบอกแล้วที่นี่ก็คือถูกแม่ถูกมากมึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เรากันเอง
ไม่จำกัด unit ด้วยนะอยู่ที่ว่า
เราเหมาะสมกันเท่าไหร่เนาะ
กล้ามเนื้อหล่อนมันเยอะขนาดไหน
ฉันน่าจะเป็นนักกล้ามก็ได้
ถ้าหล่อนนักกล้ามมากแล้วคุณหมอเขาอัดเยอะแน่ในราคาเท่านี้ขนจมูกอะ
เฮ้ย แล้วฉันเหมาะกับคอนแทคเลนส์รุ่นไหน
แม่ ขอดูลายสีนี่คือปริมาณคอนแทคเลนส์ของสาวๆข้างหน้าเขาเปลี่ยนสีบ่อยมากนี่คือขวดโบท็อกเดี๋ยวเรารอไปดูข้างในนะคะเดี๋ยวรอพบคุณหมออูบอกเลยว่าคุณหมอคนนี้เขาเป็นเทรนเนอร์ใครที่แบบว่าอยากเรียนฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็สอนคุณหมออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแบบไว้ใจได้เลยว่าเยี่ยวแตก
เป็นอาจารย์
ที่เยี่ยวแตกไปเดี๋ยวเราเจอคุณหมอ วันนี้หนูมีให้แก้ไขถึงสามท่านด้วยกันค่ะคนแรกเลยค่ะนักเพาะกายคือจะหนามาก
อืมเป็นกล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อเราใช้โบท็อกซ์นะครับให้หน้ามันเรียวขึ้นกล้ามเนื้อมันจะบางลง
เออคุณหมอคือฟิลเลอร์ก็ไม่ได้แค่ทำให้เติมแต่ทำให้ยกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับยกหน้าได้ในจุดที่มันมีปัญหาเช่นขมับมันตอบมันทำให้หน้าย้อยลงได้
ก็คือเติมขมับได้ก็ได้ทำให้หน้าเราใหญ่ขึ้นไหมคะ
ถ้าเลือกชนิดที่เหมาะสมเช่นไม่ตัวแข็งจนเกินไปไม่ใช่ตัวบวมจนเกินไปหน้ามันจะกลับมาตรงที่เป็นหลุมมันจะตื้นขึ้นมาแล้วไม่ทำให้หน้าตรงนี้พองออก
แล้วหลังจากฉีดมันจะบวมอยู่นานไหมครับคุณหมอ
ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
อ๋อเป็นหน่วยวัน
ใช่ครับส่วนใหญ่มันจะเป็นจากบวมเข็มเราโดนเข็มทิ่มวันรุ่งขึ้นก็บวมแดงนะจะบวมจากอะไรมากกว่า
สองวัน อ่า โอเคของหนูเหมือนแก้มจะเริ่มเริ่มย้อยๆหน่อยหนึ่งเนี่ยก็เลยแบบว่าอยากยกหน้าขึ้นไปนิดนึง
ผมว่าถ้าผิวมันไม่ค่อยยืดหยุ่นจากการเป็นพวกแผลเป็นอย่างเงี้ยเราใช้โบท็อกซ์โบท็อกซ์จะยกได้ดีกว่า
อืม ยกที่ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้
โอเคกล้ามเนื้อไม่มี
กล้ามเนื้อไม่มีราคาหายหมดแล้วพิการแล้ว
พิการ
อ่ะเธอมานี่อันนี้ไม่ได้ทำอะไรมันนานมากแล้วอ่ะ
อ๋อให้ผมดูตรงไหน
อ่ะ กรามครับก็จริงๆอยากจะเก็บออกตรงนี้กับหน้าผาก
ก้มหน้าลงครับตรงนี้ไม่ได้เป็นจากไขมันเพราะฉะนั้นเราใช้โบท็อกซ์ได้ยุบให้มันขึ้นมาได้
แล้วอย่างเงี้ย
อันนี้ fat นะอ้วนได้
ใช่ใช่
ใช่ครับถ้าเป็น fat ใช้โบท็อกซ์มันไม่ค่อยขึ้น
ตรงนี้ของผมก็ควรจะต้องเป็นฉีด fat
การหรือออกกำลังกาย
ทั้งสองควรทำคู่กัน
ปากเขาอะค่ะ
เนี่ยคือจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่แค่อยากรู้ว่าถ้าอยากเติมนิดนึงให้มันดูอิ่มกว่าให้มันแบบปากบนกับปากล่างมันดูมีขนาดที่ต่างกันหน่อยนึง
อ๋ออันนี้มันน่าเติมเพราะปกติปากล่างมันต้องใหญ่กว่าปากบนประมาณหนึ่งเท่าอันนี้มันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยคือเดี๋ยวนี้มันมีเทรนด์ที่แบบว่าหลายคนชอบเลยให้ปากบนกับปากล่างหนาเท่ากันดังนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ความมั่นใจของเขา
มา ชอบ แต่มันฉีดสลายนะใช่ไหมคะพอเขาฉีดไปตอนนั้นแล้วเขาไม่ชอบเขาทำไงก็สลายต่างๆนานา
ใช่ครับก็เป็นข้อดีของการใช้
ก็มีวิธีการ
ของใช่ฟิลเลอร์ข้อดีของมันคือสามารถจะฉีดสลายได้เริ่มใหม่ได้
ฟิลเลอร์ ใช่ครับ
แล้วอยากรู้ว่าอย่างการฉีดได้มันมีเอฟเฟกต์นานแค่ไหน
ส่วนใหญ่อยู่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีฟิลเลอร์มันจะเหมือนลูกโป่งที่ค่อยๆแฟบลงมาบางคนเนี่ยอาจจะ sensitive ก็คือสามเดือนฟิลเลอร์หายไปนิดเดียวเขาก็รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะพร่องละเขาก็จะมาเติมแต่ไอ้ฟิลเลอร์หยดสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณปีหนึ่งปีครึ่งมันจะหายไปเกลี้ยงเลยจากเนื้อเยื่อเรา
แต่เหมือนเขาว่าทานน้ำก็ช่วยให้ฟิลเลอร์นะฟูขึ้นอันนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับมันจะมีประโยชน์ตอนฟิลเลอร์มันเริ่มแฟบพอแฟบไปครึ่งหนึ่งแล้วเรายังไม่อยากจะฉีดเพิ่มเราดื่มน้ำเยอะๆได้ฟิลเลอร์มันอุ้มน้ำมันก็ฟูขึ้นมาแต่พอร่างกายเราขับปัสสาวะออกมันก็คายน้ำออกมาเหมือนกัน
หนูไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวไหมเวลาหนูฉีดปากใช่ปะเวลาหนูกินโซเดียมอะไรเยอะมันปากมันพองก็ไม่รู้
Okay.
ใช่
เกี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือพอเรากินเค็มเนี่ยเนื้อเยื่อทั่วร่างกายมันจะบวมน้ำแล้วเนื้อเยื่อตรงนั้นมีฟิลเลอร์อยู่ยิ่งบวมน้ำคูณสอง
ก็บวมหนัก อ๋อ
หรือแม้กระทั่งเราตื่นนอนพอตอนนอนเนี่ยของเหลวมันไม่ได้ไหลกลับลงที่เท้า
อ่าอ่าอ่า
มันมากองเท่ากันที่หน้าที่อกทั้งหมดเท่ากัน
เวลาตื่นมาหนูรู้สึกว่าปากหนูบวม
ใช่ครับแล้วพอตอนบ่ายเราเดิน
ไม่คือ มันก็ drain
drain ลงไปข้างล่างก็ยุบ
อ่ะเดี๋ยวเราไปหาเจอคุณหมอข้างในขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ฉีดฟิลเลอร์ก่อนที่ใช้ชามันจะชาเยอะผมต้องฉีดปาก
คุณหมอจะไม่เติมเยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะครับเดี๋ยวลองดูนิดเดียว
ไม่ตุ๋ยถึงอย่างนี้ใช่ไหม
เอ้า
ไม่น่าจะคุ้นกับหน้านะครับ
แรงนะ
ปากนะครับเงยหน้าขึ้นเปิดปากนิดนึงนะครับหายใจเข้าออกเรื่อยๆครับ
มันมีเสียงอะไรด้วยครับ
เหมือนไม่ให้เราดันยาเยอะหนึ่งคลิกก็คือ
อ๋อ
ศูนย์จุดหนึ่ง สมัยก่อนไม่มีเราจะเดินยาพรวดไปเลยแล้วมันจะเยอะไปเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดูกระจกนะอย่างเงี้ยกำลังดีถ้าชอบไม่เยอะนะครับก็คือตอนแรกปากมันจะแบบออกเงี้ยเราทำให้มันมากองอยู่ใช่ไหมผ่านไปสัปดาห์นึงอะฟิลเลอร์เข้าที่มันจะยุบลงไปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตอนนั้นส่วนใหญ่จะมาขอฉีดเพิ่มอันนี้เป็นฟิลเลอร์ที่เราฉีดลองเอานิ้วเขี่ยได้มันไม่ได้เป็นก้อนนะ
อยู่ ต้นขา
เป็นเหลวๆเนาะ
ใช่ครับคือปากถ้าเราเอาชนิดแข็งอ่ะพอเรายิ้มหรือว่าขยับมันจะเป็นรูปใช่ครับเราต้องใช้ชนิดนี้แล้วก็ฟิลเลอร์มันจะเข้าที่ประมาณสองสัปดาห์
ไม่ธรรมชาติเนาะ
ก็บอกแล้วบอกกี่รอบแล้วว่าไม่กลัวการฉีดโบท็อกซ์เลยแต่เป็นคนกลัวเข็มทำยังไงก็ไม่หาย
หน้าตาไม่น่ากลัวเข็มนะ
จริงครับ
อ้าวโอ้
จริงครับ แรงนะ
อ้าวคุณจะทำไงลุกแล้วเดินลงไปเลยดีไหม
เดี๋ยวโบท็อกซ์กรามกัดฟันครับผมปล่อยกัดไม่พยายามหายใจเข้าออกอย่ากั้นนะครับมันจะหนืดๆนิดนึง
มีข้อห้ามอะไรไหมคะหลังทำฟิลเลอร์ปาก
งดกิจกรรมทุกชนิดที่
ที่เกี่ยวข้องกับปากเนาะ
ใช่ครับที่ห่อปากดู เนื้อไหม
อะไรที่ทำให้เราออกปากอะไรก็ตามอ่ะนึกออกปะใช้กับอย่างเงี้ยห้ามจูบห้ามอมห้ามดูดห้ามห้ามนานไหมคะ
อย่างเงี้ย สองสัปดาห์
อย่าห้ามมีเพศสามอ่ะ สองสัปดาห์เดี๋ยวอันนี้เป็นการลิฟต์หน้าขึ้นนะคะเป็นรุ่นใหญ่แล้วเราไม่ต้องการยาชาหรือการโปะใดๆทั้งนั้นเป็นคนที่ชินเข็มมาก ค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรามาฉีดข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะด้วย Botox และฟิลเลอร์ปากแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแบบเลิศกว่านั้นคือเดี๋ยวเราจะเก็บรีวิวด้วยหลังจากวันนี้นะคะประมาณสักสองอาทิตย์เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหน้าแบบยกขึ้นจริงไหมกรามนางลดไหมนะคะพูดไปก่อนเลยแล้วกันว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปฉันจะทำจมูกการ follow up ของฉันหน้าเปลี่ยน
ฟิลเลอร์ปากเบาๆ คือสองคนนี้จะมีการศัลศัลยกรรมเบาๆ
เดี๋ยวมารอดูอีกสองอาทิตย์หนึ่งละกันว่ามันจะเป็นยังไงอย่าลืมดูนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้แบบโปรโมชั่นพิเศษจ้ะ
อย่าลืมนะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันครบรอบสองอาทิตย์นะคะหลังจากที่พวกเราทั้งหลายไปฉีดที่เมโกะบีฟิลกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาดูผลลัพธ์ของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรบ้างจะบอกเลยว่าของถูกนั้นก็ทำให้เราได้ผลเช่นกันเริ่มจากแม่ทำอะไรอ่ะ
สิว
เช็คหน้าเหรอคะแม่เคนฉีดตรงไหนบ้าง
ก็มีลดกราบและฟิลเลอร์ปากหน่อยๆหายไป
อ่ะกัดอ่ะ เขาเรียกว่ามันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็จะไม่ดูเป็นนักกล้ามเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ก่อนฉีดอ่ะกัดปุ๊บคือเหมือน
อืม ขึ้นมาเป็นมัดขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่แล้วตอนนี้ก็คือยังเล็กลงนะคะหน้าแม่เคนอาจจะดูใหญ่บ้างความอ้วนอ้วนอ้วนแล้วปากเป็นไงบ้างแม่
เหมือนคนเบ่งกล้ามบนนี้ เอาจริงๆปะรู้สึกว่าแค่เนี้ยชอบแล้ว
แต่เล่าซิตอนฉีดปากหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแม่ไม่กินปลาร้าเลยปะ
เหมือนกับว่าเวลาเราฉีดสารเติมเติมเต็ม
เติมเต็มสังเติมเต็ม
<laughs> ฉีดฟิลเลอร์หรือว่าอะไรเข้าไปเราควรงดของแสลงก่อนในช่วงหนึ่งถึงสองอาทิตย์
อันนี้จะคำแนะนำของหมอเลยนะก็ถูกต้อง
เออสองอาทิตย์ผ่านไปทุกอย่างเข้าที่แล้วก็รู้สึกว่าพอใจกับแค่เนี้ย
แล้ววันแรกๆที่ทำเจ็บปะ
ตึง
ตึงๆ
เออตึงๆมากกว่า
แต่ก็ไม่ถึงขั้นเจ็บ
ไม่ไม่ได้ถึงขั้นเจ็บแต่บอกก่อนเดี๋ยวเทปก็จะเห็นแหละว่าว่าเนี่ยกลัวเข็ม
อ่ะกลัวเข็ม
มันเป็น panic แต่ว่าไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
อ่านะคะอ่าคนสุดท้ายนะคะเธอทำอะไรบ้างตรงไหน
เออ
ไม่ทำอะไรเลยถ้าธรรมชาติ
เร็วๆก่อน
<laughs> ฉีดกามครับ
ฉีดเยอะฉีดกรามและหน้าผากด้วย
ผักด้วย
หน้าผากเห็นชัดมากดูนะดูนะดู
นะดูนี่นี่
ไม่ไม่ขยับแล้วเชิญร่วมปิดทองลูกนิมิตได้หนึ่ง
ใช่ แรงมาก
แต่ว่าทำกามมาลงเห็นเอามือจับ
อ่ะกัดอ่ะกรามลง
กามไม่เลย
แต่ที่เห็นชัดมากคือหน้าผากตอนแรกนางเขียวจะมีริ้วๆเส้นๆข้างบนตอนนี้หายไปแล้วนะคะเลิศสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปฉีดคลินิกที่เราบอกเลยว่าสำหรับคนที่แบบว่ามีงบไม่มากหรือว่าแต่อยากได้สินค้าคุณภาพดีเราแนะนำที่เมโกะบีฟิลนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากอุปกรณ์สถานที่มันจะดีมากแล้วเนี่ยตัวคุณหมอเองอ่ะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่สอนฉีดฟิลเลอร์ฉีด
เออเออมีริ้วมีริ้ว
Botox เลยเพราะฉะนั้นมันก็ไว้ใจได้ในแง่ของว่าจะให้ใครลงลงขงลงเข็มให้เราเนอะมันก็โอเคที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ของชานะคะแล้วอยากจะไปตำเข็มจิ้มเข็มตำฟิลเลอร์ตำ Botox เหมือนเราทั้งสามคนนะคะก็แวะไปที่คลินิกเมโกะบีฟิลนะคะแล้วก็บอกว่ามาจากรายการของช่องคุณชานะคะได้ลดทันทีคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดูโปรแกรมใดๆก็ตามได้หมดหรือว่าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจเมโกะบีฟิลข้างล่างนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพวกเรา และหวังว่าทุกคนคงจะสวยไปพร้อมๆกับเรานะจ๊ะสำหรับฉันนั้นแน่นอยู่แล้ว
เปียะ
อะไรก็ทำฉันไม่ได้